ก็คือดูค่าออกซิเจนปลายนิ้วไหนโชว์ซิ เท่าไหร่เอ่ย ใส่ใหม่ ให้ใส่ไว้ตลอดเวลาตอนที่เราทำการบริหารร่างกายนะคะ ไหนดูซิตอนนี้นะออกซิเจน96แล้วก็หัวใจเต้น99โอเคถ้าเมื่อไหร่ที่หัวใจ ขณะนั่งพักเต้นเกิน100เนี่ย สามารถทำกายบริหารได้แต่เป็น เน้นเรื่องของการฝึกหายใจหรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเบาๆ นะคะถ้า ขณะพักหายใจหัวใจเต้นเกิน120ให้หยุดนะคะให้นอนพักไปเลย นะ แล้วก็ค่าออกซิเจนนะคะที่ปลายนิ้วนะคะถ้า น้อยกว่า95ต้องดมออกซิเจนตอนออกกำลังนะ ตอนนี้ของเราก็คือ96เนาะเราก็จะออกกำลังแล้วคอยสังเกตนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าออกซิเจนต่ำลงมาน้อยกว่า95นะก็คือ94 93 92ลงไปเนี่ยก็ต้องใส่ออกซิเจนตอนออกกำลังนะคะโอเคเดี๋ยวหมอจะสอนหายใจ เป็นอันแรกแล้วกันนะ เป็นเทคนิคการหายใจเพื่อให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายนะคะ เราจะใช้การหายใจเข้าออกช้าๆเหมือนทำสมาธิอะปกติเราก็จะหายใจแล้วก็ให้พุงป่อง แล้วก็หายใจออกผ่อนลมทางปากแล้วก็ให้ท้องแฟบ เดี๋ยวหมอจะทำให้ดูเอามือนึงวางไว้ที่หน้าอกนะเอามือนึงวางไว้ที่หน้าท้อง ให้นั่งพิงสบายๆก็ได้ให้ร่างกายมันผ่อนคลายนะคะแล้วก็เราจะหายใจเข้าทางจมูกนะ แล้วก็ให้พุงขยายแล้วก็หายใจออกผ่อนลมทางปาก พุงจะแฟบ เนาะหน้าอกขยับได้เล็กน้อยนะคะปกติถ้าเราใช้กล้ามเนื้อกระบังลมหรือว่าเราหายใจจนพุงขยายอะหน้าอกมันจะไม่ขยับมาก อ่ะ ลองทำดูหายใจเข้านับในใจ1 2 3หายใจออกนับในใจ1 2 3 4 5 6เวลาหายใจให้โฟกัสบริเวณหน้าท้องทรวงอกไม่ให้เกร็งขึ้นมาที่ลำคอ นะ มา เราทำไปพร้อมกันไหม เอายังพร้อมไหม พร้อมนะ1 2 3หายใจเข้า1 2 3หายใจออกผ่อนลมทางปาก1 2 3 4 5 6โอเคหายใจเข้า หายใจออก ได้ไหม อีกทีนะคะ หายใจเข้านับ 1 2 3 หายใจออก นับ 1 2 3 4 5 6 อีก2ทีไปหายใจเข้า 1 2 3 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 อีกทีหนึ่งหายใจเข้านับ 1 2 3 หายใจออกผ่อนลมทางปากนับ 1 2 3 4 5 6 โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะหายใจปกติ ทีนี้ถ้าฝึกไปเรื่อยๆเก่งขึ้นนะคะ นับให้ได้ก็คือ 4 กับ 8 ก็คือเข้า 1 2 3 4 ออกก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เนาะ ตอนทำเนี่ยต้องเป็นเน้นให้ผ่อนคลายนะคะ หายใจเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องแบบลึกมากเนาะ แต่ขอแค่ให้หายใจเข้า แล้วก็ให้เลี้ยงลมหายใจไว้ให้ได้นานๆนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราหายใจเพื่อกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ ต่อไปเราจะ กระตุ้นการหายใจของกล้ามเนื้อชายโครง เทคนิคก็คือให้เอามือจับใต้ราวนม ก็คือตรงกระดูกชายโครงเราอะซี่โครงเรานะ ทีนี้เดี๋ยวหมอจะหายใจเข้าแล้วก็ออกให้ดูนะ ให้สังเกตที่มือหมอก็คือถ้าเราหายใจเข้ามือหมอมันจะขยายออกจากกัน แล้วตอนหายใจออกอะมือหมอมันจะเคลื่อนเข้าหากัน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ 1 2 3 หายใจเข้า หายใจออก อีกทีหนึ่งนะ หายใจเข้า หายใจออก ลองดู โอเค แล้วก็หายใจออกผ่อนลมทางปาก นับคล้ายๆกันก็ได้นะคะ นับ 1 2 3 เข้า แล้วก็หายใจออก 1 2 3 4 5 6 อีกทีหนึ่ง หายใจเข้า ดีค่ะ หายใจออก นับ 1 2 3 4 5 6 อีก2ครั้ง ป่าหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอีกทีหนึ่งสุดท้ายละ 1 2 3 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 โอเค เยี่ยมมากเลย ลองดูออกซิเจนปลายนิ้วสิคะว่าเท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ออกซิเจน 97 แล้วก็เห็นไหม หัวใจตอนเราเริ่มต้นอ่ะ 99 แต่ตอนนี้เหลือ 93 นะ 95 ใช่ไหมก็คือ การทำแบบเนี้ยไม่ควรเหนื่อยมากขึ้นนะ เพราะว่าเป็นการหายใจที่เน้นการผ่อนคลายนะคะ โอเค อันนี้เทคนิคการหายใจจบไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นการ เคลื่อนไหวเพื่อบริหารกล้ามเนื้อทรวงอกนะ เพราะว่าการบริหารพวกนี้มันจะช่วยให้เราหายใจเข้าออกได้ดีขึ้น แล้วก็อีกอันนึงก็คือช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่คนไข้เนี่ยมีปัญหาที่เจ็บบริเวณชายโครงนะคะ ใช้เทคนิคแบบเมื่อกี้เลยนะ หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออกผ่อนลมช้าๆนะ หายใจเข้าแล้วก็ยกแขนขึ้น นับ 1 2 3 แล้วก็หายใจออกผ่อนลม นับ 1 2 3 4 5 6 ไปอีก 4 ครั้งมาค่ะ 1 2 3 ยก หายใจเข้านับ 1 2 3 หายใจออกนับ 1 2 3 4 5 6 โอเค คราวนี้เราจะหายใจให้ลึกขึ้นนะ หายใจเข้านับ 1 2 3 หายใจเข้าให้ลึกสุดปอดเลย แล้วก็หายใจออกนับ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ 3 ทีแล้วนะ อีก 2 ทีป่ะ หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนลมออกทางปากช้าๆ อีกทีนึงนะคะ หายใจเข้า โอเค แล้วก็หายใจออก นับ 1 2 3 4 5 6 เหนื่อยไหม อันนี้เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะ ไม่เท่าไหร่ ถ้าเกิด 0 ถึง 10 ให้กี่คะแนน ให้ 7 เลยเหรอ ถ้าให้ 7 พักก่อนอ่ะ พัก นั่งพักเลย ไหนดูค่าออกซิเจนสิ แล้วก็ขอดูหัวใจหน่อย โอเค เหนื่อยนิดนึง เพราะว่ามีการขยับแขน หายใจเข้าออกแบบเข้าช้าออกช้า จะได้ช่วยลดอาการเหนื่อย เดี๋ยวถ้ารู้สึกว่าคะแนนเหนื่อยเหลือประมาณ 2-3 บอกหมอเนาะ เดี๋ยวเราจะทำท่าถัดไป ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ โอเค คราวนี้เราจะ เมื่อกี้เรายกแขนไปข้างหน้านะคะ คราวนี้เราจะยกแขน ขึ้นจากด้านข้าง แล้วก็เหมือนกระโดดตบอะนะ แบบนี้ ไป หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกผ่อนลม โอเค หายใจเข้า นับ 1 2 3 หายใจเข้าให้สุดเลยนะ แล้วก็หายใจออก นับ 1 2 3 4 5 6 โอเค ไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออก 1 2 3 4 5 6หายใจเข้านับ 1 2 3หายใจออก 1 2 3 4 5 6เหนื่อยยัง เหลืออีก2ครั้งไหวไหม ไหวป่ะ หายใจเข้านับ 1 2 3หายใจออก 1 2 3 4 5 6อีกทีหนึ่งสุดท้ายแล้ว เก่งมาก โอเค ค่อยๆผ่อนลงมา อ่ะ เป็นไงคะ อันนี้เหนื่อยไหม เริ่มปรับตัวได้ยัง เหนื่อยน้อยกว่าอันเมื่อกี้ไหม หรือเท่าๆกัน เริ่มร่างกายเริ่มเรียนรู้แล้ว โอเค heart rate 100พักแป๊บ เหนื่อยสักกี่คะแนนคะ โอเค 3เมื่อไหร่บอกหมอนะ มีอีก2ท่า พวกท่าบริหารพวกนี้ค่ะ แนะนำให้ทำทุกชั่วโมงนะ ชั่วโมงหนึ่งก็เนี่ยทำ5ครั้งอะไรเงี้ย พอแล้ว ระหว่างครั้งที่เราหายใจเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเข้าออกเข้าออกเข้าออกต่อเนื่องนะ เราอาจจะเข้าออกช้าๆ แล้วเราก็พักหายใจปกติ แล้วเราก็เข้าออกช้าๆ แล้วเราก็พักหายใจปกติแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เนาะ คราวนี้ เดี๋ยวจะอยู่ไกลอ่ะ นิดนึงนะ ถ้าทำได้ก็ดีนะคะ ถ้าไม่ได้เนี่ย ไปเท่าที่ไหวนะ ก็คือเราจะ ก้ม ลงไปข้างหน้านะ แล้วก็ กางแขนออกแบบนี้ นะ ตอนก้มก็คือหายใจออก ตอนอ้าแขนก็คือหายใจเข้า แบบนี้ นะคะ 5 ครั้ง หายใจเข้านับ 1 2 3 ก้มนี่คือเอามือไขว้กันแบบนี้ เหมือนปิดแขนไว้ แล้วก็หายใจเข้า เปิดแขนกว้างๆ ใช่ คือให้เหมือนทรวงอกมันขยายอะค่ะ ใช่ เก่งมาก โอเค ชื่อ หายใจเข้านับ 1 2 3 หายใจออกไป 1 2 3 4 5 6 กี่ทีแล้ว ทีสุดท้ายยัง โอเค อันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเฉยๆไหม เฉยๆแล้วเยี่ยมมากโอเคคราวนี้เราจะยืดบริเวณสีข้างแบบตรงนี้นะคะ เราจะยกแขนข้างขวานะขึ้นแนบลำตัวแนบหูเท่าที่ไหวนะแล้วก็เอียงตัวไปข้างซ้ายหายใจเข้าลึกๆเพื่อเปิดซี่โครงข้างนี้นะคะแล้วก็หายใจออก กลับมาท่าตั้งต้น นะหายใจเข้านับ 1 2 3ไปให้สุดเลยแล้วก็หายใจออกนับ6เหมือนเดิม หายใจเข้า หายใจออก โอเคอีก2ครั้งหายใจเข้า หายใจออก อีกครั้งหนึ่ง โอเค ดีมากเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเนาะ ออกซิเจนเท่าไหร่ ดีแต่หัวใจเต้นเร็วนิดนึงเดี๋ยวให้พักนิดนึงนะคะ โอเค เป็นไงบ้าง หายใจเข้า ออกช้าๆ เวียนหัวไหม ไม่เนาะ คราวนี้ข้างซ้ายที่ ยกแขนขึ้น หายใจเข้าเอียงตัวหายใจเข้า ให้สุดเลย แล้วก็หายใจออกไป1 2 3 4 5 6อ่ะช้าๆช้าๆหน้าดูเจ็บมาก ค่อยๆไป ค่อยๆไป งอศอกได้นะ จะได้ไม่ตึงมาก ไม่ต้องเกร็งแขนอะไม่ต้องเกร็งแขน ไปผ่อนๆไม่ต้องเกร็งแขน หายใจเข้า นับ1 2 3หายใจออก1 2 3 4 5 6หายใจเข้า1 2 3หายใจออก1 2 3 4 5